ตั๊กแตนเก๋สุภัตตา
จังได๋
เออ โธ่
ตั๊กแตนแสนซุน
ผู้ใด
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดยพระเอก
น้องเอก
พระเอกหยังก็ พระเอกอเล็ก
อเล็ก
นี่
เอกกี้
ตั๊กแตนเก๋สุภัตตา จวด <laughs> ผัดอีหยังเก๋สุภัตตา หอมฮอดห้องพุ้นน่ะ ผัด โอ้ย บ่แม่นผัด ตัวนี้ทอดตั๊กแตน ป๊าด ตั๊กแตนมื้อนั้นติ ป๊าด วันนี้มีทอดตั๊กแตนนางเอกเก๋ ใส่รสดี
คนให้แน่
เอาใหม่เลย เอา บ่ทันได้ปิดแก๊สติเด้อนี่ อ้าว มาฮอดกับพอดีเลย ทอดตั๊กแตนพะนะ ทอดตั๊กแตน ทอดตั๊กแตน หลังจากที่เข้าบ้านพักนะครับ หลังจากที่มาจากงานสระแก้วนะครับ พวกเราก็ค่ำแล้วตอนนี้ ทอดตั๊กแตน ถ้าคุณกำลังตั้งวงกินเนื้อย่าง ทางนี้ทอดตั๊กแตน เอาย่างมาเบิ่งมาเห็นพอดี ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง
บ่กินเนื้อนำเพิ่นนะ ก็เลย
โอ้ เจ้าบ่กินเนื้อติ โอ้ เอา จั่น นางเก๋ๆ เพิ่นทอดตั๊กแตน ใหม่บ่ได้บ่จัก ข้อยก็ลืมคนไหนว่าหั่น ตั๊กแตนมาจากสุรินทร์บุรีรัมย์พุ้นน่ะ
โอ้ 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 เจ๊นะ
เออ เอารสดีโอ้ย เอา โอ้ย บ่เป็นหยังดอก บ่มีผู้ใดเห็น ใส่รถ ยันแต่มันแหย่เท่านั้นล่ะสู โอ้ เพิ่นทอดอันนี้ไว้แล้วตัวนี้ อ๋อ เอา ข่อยมาส่งซ่า ข่อยเลยมาเห็น กินน้ำซ่านี่ล่ะ คนบ่ ไปนั่งนำกันคนบ่ ทำอะไรหนูเล็ก
ปั่นน้ำยำ
โอ้ หนูเล็กปั่นน้ำยำค่ะ
ยำหมูยอ
เสียดยำเตี่ย
แม่นจ้าพ่อจ้า
ใครจะทำ นิวเยียร์ทำหรือว่าหนูเล็กทำ
ค่ะ
ทำด้วยกัน
จ้า น้ำยำจ้ะพี่น้อง
เอา กับข้าวยามมื้อแลง แล้วแต่คนมัก นี่ เอาสูงไปใส่ละ เอาสูงเมือบ้านละ เพราะเอาสูง
มันน่าอร่อยเมี่ยง
<laughs> สงสัยเมือละล่ะ เออ เอา ทางพี่กำลังเฮ็ดอิหยังกันทางพี่
มาเลยครับ มาเลย
โอ้ กินเนื้อย่างกับบ่เอิ้นกันเนาะ จาน
แจ่วร้อน แจ่วร้อน
<laughs> โอ้ แจ่วฮ้อน บ่แม่นเนื้อย่าง แจ่วฮ้อน ขอโทษขออภัย ลำผิดก่อน
ครับ พอดีปิดครับ เอาเลยครับ พอดี
โอ้
ลวกสำนีจำๆ ครับ
ว่าสิถ่าซิมตั๊กแตนนำเพิ่น เก๋สุภัตตาเพิ่นบ่กินเนื้อ เพิ่นกินแต่ตั๊กแตน ในบ่แจ่วมัน
แม่นครับ
ภาพเขาให้
เก๋สุภัตตาบ่กินเนื้อ
บ่กินเนื้อตัว เพิ่นถือพระถังซัมจั๋ง <laughs> เอาไปละติผู้นั้น ข้าไปเอาข้าวเหนียวอยู่เมื่อล่ะ สร้างไฟอีกผู้หนึ่ง
สร้างเพื่อยแล้ว
คือไปไวแท้ ซะละแม่ แม่บุ๋ม โอ้ นี่เด้ เอาจาน เอานำกัน ทอดตั๊กแตน
เอาเจ้าของเจ้า
กับแกล้มก็ได้ กับกินก็ดี เออ มาพี่ ผู้บ่กินเนื้อ โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง พุ้นน่ะ พัดลมแอร์วือๆ อยู่พุ้น ทางหลังพุ้น เสียงข่อยไปเบิดแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย เอา เออ เธอบ่กินเนื้อ ลูกพี่ กินบ่เนี่ย กินบ่เนี่ย มันสิกินบ่เนาะ
ขอน้ำสักแก้วหนึ่ง
มาพี่น้องมากินอิหยังก่อน เจียวฮ้อนว่าซั่นเพิ่นว่า ซิมนะเพิ่น บางเว้นในทีมงานซอยจูกันสนั่นเลยบางเว้นนี่ ว่าสิเห็น บ่กินแล้วล่ะ
ซอยจูบ่
ซอยจูว่าสิบ่กินแล้วล่ะแต่ว่ามาเห็นแจ่วฮ้อนก็เลยกินน้ำเพิ่นซะ แต่ซอยจูมันกินได้เว้นแล้ว
ถ้ากันนอนหลับ
ใส่ละแผนกย่ำแล้วไปแผนกย่ำมาเด้อ เล็กน้อยสองคนน่ะย่ำอยู่ โอ้ตะกะเตียนทอดเกสุภัตตาพี่น้อง ย่ำกับพ่ท่านมาอยู่ย่ำก็ดีเล็กน้อยพวกนั้น เอาไหมจันดึกไหม <laughs> เบิ่งแต่โทรศัพท์แต่เจ้าดึกดึกจันดึกเอา
ใจ
กินทอดตะกะเตียนนี่ติกับเขา ฮะ
ไม่
ตะกแตนชน
โอ้ โอ้ชนของตะกะเตียน
ชนระดา
ชนระดา
ฟุ้งบินฟุ้งบิน
คนบ่กินเนื้อพี่น้องกินข้าวกับตั๊กแตนว่าซั่นว่าโอ้ยเป็นตะรวยไปหนาแต่เนาะ ห้าแดกดัก เดี๋ยวบอกแม่ใครอยู่ เอาสุภัตตาแม่ใครอยู่ตัวนี้
ไปเลย
ไข่ปู บ่ใครซื้อเพจพร้อม
เป็ดบอม แซ่บตัวเพิ่นตัวละ เอาดึกดึกดึก มาร้านน้ำกลนเพิ่นก็กินน้ำกลนเพิ่นสั่นตัวเพิ่นพากันกินแล้ว แซ่บตัวละเจียวฮ้อน โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดีนี่ วันที่5สิได้ลั่นซ้อมกันอีกแม่นบ่ ได้ยินพ่อตายเว้าหรือจังใดอยู่วัน หลังเวทีเมื่อคืนนี่
ไม่ครับ
วันที่5 นะ
ใช่บุญภาษาก่อน
บุญก่อสร้างเมื่อใดบัดนี้เออ
เก้า
ฮะ
เก้า
วันที่9อ๋อหลังวันที่9ติ ว่าสิบ่ได้เมื่อเขมราฐซะก่อนติข่อยซั่น สิได้เมื่อบ้านซะก่อนว่าจากกันว่าซั่นจ้ะ
พ่อตายปล่อยให้ตัวเองไปอยู่กับกอลำแล้วก็ทุกคนต้องวางกอลำ
เอาเหรอ
ให้เวลาประมาณ
จนกว่า
15 ถึง 20 วันนี้
จนกว่าจะได้ จนกว่าจะวางหนังสือจังซี่บ่อ๋อโอเคโอเค
แมน ก็มาตอบ acting กันเลย
จ้าจ้าจ้าโอเค ข้าสันสิได้กลับบ้านเขมราฐก่อน
สวนสวนลินเป็นสวนลินเนี่ย
เอาเลยโอ้ย
อืมเพลงพระเอกสวนลินคือสวนลินเนี่ย
คนละสวน คนละสวน
เอาแต่
เรื่องนี้มีสวนลินค่ะมีแต่ตบกับถีบ
เออ โอ้ยหนอ
มีแต่ตบกับถีบค่ะ
โอ้ยหนอ มีการสวนลิ้นกันเกิดขึ้นแล้วทั้งนี้
เอาไปเห็นนั่นอยู่ในละครบ่
แล้วไปดอย่ำ มาเดินด่าเบิ่งหน้าตาย่ำอยู่ด้วยนี่
เราจะแซงแบบเหมือนในช่องทีวี เพราะว่าการเป็นหมอลำเนี่ยเพราะว่าเราต้องสู่สายตาอยู่แล้วเพราะว่าเรามีไลฟ์สดตลอด
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่เราเปลี่ยนตลอด
อ่า ใช่ครับเราจะเปลี่ยนแปลงแบบว่าสมัยก่อนกับสมัยใหม่ไง
อืมอืม อืมอืมอืม
ส่วนเล่นก็ควรส่วนเล่นพร้อมแก็บมันสิครับ
อืมเอ
จัง้ซี
ยปานนวดไหม
<laughs> พระเอกเนาะ
ปาน นวดไหม
เอาพระเอกเขาต้องมีหนวดไหมซาดิสไหมตบจุ่มไหม
ใช่แล้ว
พระเอกหอมแก้ม มันต้อง แบบนุ่มนวลตัวบ่แม่นแท่งมากคือจังอันน้ำอันบักสังนี่เนาะ
จังไหน อันดับแรกต้องจบก่อนนะ
อืม
ปัว แล้วก็จะจูบ
ตบแล้วก็จูบมีพี่น้องมือไปพอแล้ว
<laughs>
เอ้ยนักกี่กระเทียม คันผู้สาวยังพ่อว่าเว้ยผู้สาวหอมมือขึ้นไหนอยู่ มีการตบโชว์จูบโชว์ด้วย เอาจวดพี่น้องล่ำปีนี้ มวนล่ำเรื่องเท้าแมวค่ำ
เบอร์แต่การกินอยู่แล้วพี่น้อง
จ้ะนี่เห็น
แบบกันเอง
อบอุ่นแบบครอบครัว
อันนี้ดาวไล่ดิ
อะ
ดาวไล่ดิ
สรุปเป็นดาวไล่ถึงมันเป็นแม่พญาติ
ตบพระเอกอย่างเดียวกับตบนางเอก
เด้ จูบป่ะเนี่ย
ก็จูบมาได้
จูบนะจูบ
ตบถีบ
ตบทีมอย่างเดียวนี่
โต๊ะจูบในที่หันกันเลย เอาโอเคพี่น้องว่านัวหัวมวนกันคลิปนี้ขออนุญาตบานค่ำว่าติตาบางย่ำ เพราะนั้นมาง่ายดอกผมเที่ยว
เขาเฮ็ดน้ำจิ้ม
ตาบางย่ำน้ำเบิร์น มา
เย็ด
พุ่นเล็กหน่อยกำลังยับอยู่ตั้งพุ่น โอเคครับขอบคุณครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเสียงกับบ่มี
เย็ด เนี่ย
ขอบคุณครับ
ไม่ได้รางวัลเนาะ
ครัวตักแตน
แกงเลยวะ
นี่ เนี่ยที่เด็ดที่เด็ด พูดบางนานั่งเฝ้าอยู่ <laughs> แพนด้าเอาไหมเนี่ยเอาไหมไม่ให้จุ่มดีกว่า
เดี๋ยวเนี่ยฝากให้ตู้เย็นกว่า
ไป บ่แม่นทีมงานติ คอยก็บ่ได้เบิ่งน้ำเพิ่น นี่พี่น้องจุ่มซ้ำเนี่ยพอดีกินครับเนี่ย สีสัน สดใสน่ากิน จวบเข้าให้ นี่ นุ่มๆไม่ต้องมา ไม่ได้เรียกไม่ต้องมาพระเอก แซ่บแซ่บแซ่บ
ไอ้ชื่อเรานะ
นี่
เครื่องดื่มนะ
มาแล้วยำจากน้องแอดมินนิวเยียขอบคุณค่ะเก็บมาบ่ท่านเอาจาน ตั้งพูดละเด้อ ข่อยบ่ถนัดไปได้ย่ำย่ำยิ้มยิ้มเนี่ยแต่ว่าจะเบิ่งหน้าตามันซื่อๆ <laughs> ดึกโหลดหมู่เจ้านั่น นี่หน้าตายำน้องๆทำเองนะครับ บาดตัว ผมมานั่งน้ำกันตี นิวเยีย โอ้ข่อยลืมน้ำถังน้ำซ่าข่อยตัวละ ผมมานั่งน้ำกันตีลูก นี่ไงได้แล้วลืมเลย แมงวันเลยจะลง
ไม่ก็
ถ่ายคลิปพอดีได้เห็นย่ำพอดีนี่เอามาแล้ว สุดยอดมากเลย เอาจวดไป